โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในเกมคอมพิวเตอร์การโยมจ้ะ เกมที่ว่ากันว่าน่าจะเล่นง่ายที่สุดใน PG เลยแหละ ปะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าละเจ้า พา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  เป็นเกมที่ไม่ค่อยมีกำไรแล้ว แต่มันเล่นแล้วมันเพลินดีคุณผู้ชมอย่าใช้คำว่าเล่นง่ายมันก็เล่นง่ายทุกเกมแล้วนะแต่รู้สึกว่าเกมนี้มันรู้สึกเล่นแล้วเพลินดีนะได้ combo จังหวะการจ่ายอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยขาดตอนคุณผู้ชมครับมันจ่ายได้เรื่อยๆตัวมันไม่แพงมากมันก็เลยกล้าจ่ายเอาตรงๆซะ ตัวมันถูกมันก็เลยจ่ายง่ายแต่ทีนี้ก็มันเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่ากูก็อยากเล่นอ่ะอยากเล่นแล้วก็แบบทุนไม่ได้เยอะมากแล้วก็เอาแค่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็ว่ากันไป พูดมากรำคาญตัวเองอ่ะก่อนจะรับชมคลิปนะครับไม่ได้นำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วช่วงนี้ <sighs> เหนื่อยใจเหลือเกินไอ้น้อง ก็พยายามนะพยายามแล้ว <laughs> อีเกม <laughs> กูละดีใจ คือดีใจไปก็เท่านั้นว่าจามันไม่ได้ยักกระแจกขนาดนั้นหรอกเว้ยเฮ้ย ที่เกมจ่ายยากครับ เข้าง่ายนะเข้าง่ายแต่จ่ายยากเข้าไวด้วยเข้าง่ายด้วย สัก80หมุนเนี่ย ผมว่าต้องมีสักอย่างต่ำๆต้องมี1 free game ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือยากมากนะการที่จะเข้า free game แต่ละรอบเนี่ยก็คือยากมากแต่ทุกวันนี้ free game เข้าง่ายครับแต่ถามว่าจ่ายไหมก็ไม่ได้จ่าย เหมือนมันเข้าเอาสังคมอ่ะเข้าให้ครบองค์ประกอบเฉยๆนะแค่นั้นแหละ3หมุนครับ อดีตถ้าจ่ายเหยียบหน้ากูได้เลยไหมเนี่ยเอาให้มันถึง10เท่าก่อนอ่ะ <laughs> เป็นไงไอ้น้อง มึงไปวางไว้ทำไมข้างหลังไอ้ทิศกูถามจริงแต่ว่า2หมุนท้ายครับมีตัวจ่ายบ้าง เฮ้ยแต่มันก็ดีกว่าไม่จ่ายแล้วบ้าเพี้ยน หมุนท้ายไม่จ่ายตามสไตล์พีตี นั่นไปแหละ เป็นไงผู้ชม ไม่ถึง10เท่า <laughs> อ่ะดี ดีก็บอกว่าดีกันนั่นแหละ คือพูดถึงกันเลย75หมุนครับ โอ้ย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 แบ๊กแบ๊ก พี่เก็บใส่ตุ้ย จ่ายไม่ถึกกูถามจริงเพี้ยนมึงต้องจ่ายแล้วปะ คือ free game 2 free game 3น่าลุ้นครับ free game 2 free game 3หลังจาก คือไอที่ไม่น่าลุ้นคือ free game แรก2 3 4ผมว่าน่าลุ้นหมด แล้วถ้า2 3 4แล้วยังเข้า free game แล้วยังไม่จ่ายผู้ชมครับ ไปเถอะครับ มึงจะอยู่ทำมะเขือเปราะอะไรล่ะ ห้ามหมุนลูกเฮ้ย อย่างนี้มันต้องเพิ่ม bet แล้วปะไอ้นาง ไอ้เงี้ยพอลงมาสวยงามปาราไปไม่มีตัวจ่ายครับ3หมุน ช่วงนี้ก็ข่าว สงครามกำลังตึงๆว่ะ2หมุนนะ เดี๋ยวนะให้มันเข้าธีมหน่อยให้มันเข้าธีม หมุนท้ายครับไม่จ่ายตามสไตล์พี่ใจมึงรอดูได้เลยเพี้ย ว่ามันแรกแย่แล้วนะไม่สองแย่กูอีกอะ หมุนได้ นั่นไปเลย ไม่ต้องมีก็ได้มั้งปีเกม ไปต่อลูกเพ่ มันก็ขยันเข้าไง ว่ะ ไม่จ่ายเนาะแต่ก็ขยันเข้า
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ดีๆลูกพี่ก็อัปเดตข่าวสารช่วงนี้นะใช่ไหมที่ ข่าวที่เขาเรียกว่า กัมพูชานะครับก็ล้ำเขตแดนเข้ามา ล้ำเขตแดนเข้ามาแล้วก็มาขุดคูเล็ดขุดอะไรต่างๆนานา เหมือนจะถอนกำลังมาแล้วผู้ชมครับก็ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารกันแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารที่อยู่ชายแดนนะก็ไม่ได้อยากให้เกิดสงครามหรือว่าอะไรหรอกผู้ชมครับสูญเสียทั้งสองฝ่ายผมว่ามันไม่ดีเท่าไหร่แต่แบบ ในใจแล้วในใจก็นึกอยู่ ก็ลบกันไปเลยจะได้จบๆแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเศรษฐกิจบ้านเรายิ่งไม่ดีอยู่ผู้ชมครับ ถ้าแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นผลเสียครับมันจะตามมาไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของพี่น้องที่อยู่ชายแดนนะที่อยู่ชายแดนแล้วก็ พี่น้องทหารพี่น้องทหารก็จากใจคนที่ เคยเป็นทหารจากใจคนที่เคยเป็นทหารเก่าเห็นใจนะผู้ชมเป็นทหารนี่ลำบากนะเป็นทหารนี่ลำบากลำบากจริงๆนะ ใครที่เคยเป็นจะเข้าใจว่าเป็นทหารมันใช้ชีวิตลำบากอะนะยิ่งถ้าไปอยู่ชายแดนอย่างนั้นเครื่องอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับ ทหารนะ จะ ไม่มีนะผู้ชมยากนะยากยากก็ เอาเป็นว่าให้จบจากสันติวิธีนะให้จบจากสันติวิธีเป็นไงวันนี้มาแบบมีสาระนิดนึง ไม่ใช่ที่มาพูดนี่ก็คือบ้านคุณอยู่สุรินทร์ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชมครับก็ดูข่าวติดตามข่าวอยู่ครับภาวนาภาวนาให้มันจบด้วยสวยๆแล้วกันเนาะนะ ดีๆลูกพี่ จบ80หมุนนี่กูซื้อน่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าซื้อมันดีกว่าครับติดใจการซื้อเดี๋ยวอันนี้มันเข้า free game ง่ายอยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองหมุนๆไปก่อนเผื่อมันเข้า free game ดีๆน้องหาทางนาสวนงานปลาแปดปีวายมาสวนจัดปลาเช็คนั่นแหละกระเป๋าปัจจุบันแล้วกระจายต่ออุ้ยไม่ต้องมีแล้วแบบ free game คือมันจ่ายแพงกว่า free game ตั้งโอ้โหลูกเว้ย พันโลใหญ่นงยังเจอเดจอยครับ1,522ไม่ได้แพงแต่สะใจแค่นั้น ไปต่อ44หมุนนะ ขอดูสักหนึ่ง free game ปะ ยากเหมือนกันแฮะ รู้สึกเหมือนกันไหมรู้สึกว่ามันจ่ายไม่ค่อย peak เท่าไหร่ไม่ค่อย peak ในที่นี้เหมือนกับว่าสมมุติว่า อย่างเล่นแบบ standard อะ bet 20มันไม่ได้ค่อยแบบมันไม่ได้จ่ายไปแบบพันเท่า 1,500 เท่าหรือว่าแบบอะไรขนาดนั้นนะทุกวันนี้ผมว่าผมให้เต็มที่ไม่เกิน150 เท่า200 เท่าเท่าที่ผมเจอนะ แบบที่จ่ายบ่อยๆเลยไม่เกิน100 เท่า ที่จ่ายบ่อยๆเลยเข้าฟรีเกมเนี่ย ไม่เกิน100 เท่านี่แบบมีให้เห็นทุกวันมีให้เห็นทุกวันแต่ถ้าแบบวันไหนโชคดีหน่อย150 เท่านะก็มีให้เห็นอยู่200 เท่าก็มีให้เห็นอยู่แต่ประเด็นคือมันเป็นพอมันเป็น bet แพงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันจ่ายถูกเหลือเกินนะแต่พอมันเป็น bet ถูกๆก็มีให้เห็นนะ bet แบบจ่ายแพงๆอะไรเงี้ย แม่งเหลี่ยม ไปชอบก็จัดประหยัดครับไหม หมุนมือไม่ดีก็ซื้อไปเลยนะใช้เงินแก้ปัญหาไปที่กูว่าซื้อมันยังพอมีลุ้นกว่าวัดจาน7หมุนลูกเพ่ เอาสัก5ไม้ก็แล้วกัน รอดไม่รอดแล้วไปดูกันอาจารย์ รู้สึกว่าวันสองวันที่ผ่านมาผมว่าซื้อยังโอเคกว่า อุ้ย หายจากหน้านั่นแหละตัวคูณน้อยไปหน่อยกว่าจานแล้วก็ใจมาสวนกับปลาไปแล้วก็เชกับแบบขโมยเขาใจสวนจัดปลาเจแล้วก็ก้าวมาสวนจัดปลาเจอีกสักรอบ ดีใจทำอย่าง ยังไม่ได้ใกล้เคียงทุนเลยกูถามจริงตัวบอดจานสี่หมุนลูกพี่ ดีๆเธอก็รบกวนละเพียร ไอ้ไงมีไม่มาไม่มีตัวจ่ายครับ2หมุนครับ ไม่ไหว ซื้อไปเท่าไหร่ เบ็ด53,700ได้ป่ะ พันโลใหญ่ลงจะกี่จะจอยครับ อีก700ว่าจาน หมุนท้าย ไอ้ไง <laughs> กำไรเท่าไหร่ผู้ชมครับ 3,750กำไร140 บาท มันก็ยังดีนะที่กำไรนะ ไปต่อ ผมกลัวว่ามันคิดไม้นี้เป็นไม้กำไรเว้ยคุณผู้ชมกลัวว่ามันคิดไม้เมื่อกี้เป็นไม้กำไรแล้วอีกตีไม้ที่เหลือที่เราจะซื้อเนี่ย แม่งมันจะไม่จ่ายเว้ย ใช่ว่าแบบมันใน5ไม้นะใน5ไม้นะใช่ว่าแบบ5ไม้มันจะจ่ายกำไร1ไม้แล้วแบบเป็นกำไรที่บึ้มบั้มซัมเบ้นะผู้ชม ไม่ใช่นะ ไม้เมื่อกี้100 กว่าบาทมันก็คิดเป็นกำไรนะทำเป็นเล่นไป กูว่ากูโดนแล้วว่ะเกมเนี่ย เอาสัก 3,000 ก็ได้ปะอย่างน้อยขาดทุนก็ใกล้เคียงทุนหน่อย ดีๆทิศ สี่หมุน สามหมุน ไอ้เหี้ยอุ้ยหาจากหน้าครับ และก็วายมาทำงานเค้กกับแมมสวนจัดปลาเช็ค เท่าทุนเสยตุ้ย ฮัลโหลใหญ่ลงจากจุดจะจอย What อุ้ย ถ้าอีกประมาณสัก กำไรน่ะคุณผู้ชม นี่ไงแล้วก็สิบกับเคเขาบอกว่าโอ้มันจ่ายแค่เด็กเก่งตัวถูกกว่าหมุนท้ายแล้วก็ไม่จ่าย ทำไมมันจ่ายถูกจังไง วายมาครับ แลกกับ10กับแมม วายมาแลกกับ9กับ10โอ้ เห็นแล้วจ่ายแล้วก็แอบท้อเหมือนกันนะ บึ้ม อ่ะ กำไรน่ะ พาโลใหญ่น้องจะจอยกับ อ้าว มันไม่ได้จ่ายแพงเว้ยคุณผู้ชมแต่มันก็กำไรน่ะไปต่อนะอย่างน้อย20,000กูหนีไปเกมอื่นก็ยังได้บับเพี้ยน แหม ไม่แพงแต่ตาใจป่ะ7 หมุนนะ มันไม่ได้ดูแบบเวอร์วังอลังการไม่ได้ดูแบบสะใจเว้ยแต่มันยังดีที่มันจ่ายแล้วมันจ่ายได้เรื่อยๆน่ะ ดูดิ ไป10กับแมมโอ้ มันจ่ายแค่เดอะแก๊งตัวถูกเว้ยคุณผู้ชม ตัวแพงไม่ยากจะจ่ายครับ4 หมุนครับ ถ้ามีเคมา3 หมุนนะ หมุนท้ายไม่น่าจ่ายตามสไตล์ PG มันน่าจะคิดไม้นั้นเป็นกำไรแล้วเว้ยคุณผู้ชม ไม้นี้ไม่จ่ายก็ไม่แปลก อันนี้ไม้ที่3ครับ ไม้4อ่ะน้อง ถ้าไม้แล้วยังไม่จ่ายก็ชัดเจนกันหนี <laughs> มึงจะอยู่ทำอย่างล่ะ7 หมุนลูกเว้ย จ่ายก็ดีไปคุณผู้ชมไม่จ่ายก็แล้วไป จ่ายก็ดีไปครับไม่จ่ายก็แล้วไปครับ6 หมุนลูกเว้ย ไปต่อ ไปต่อมี10มาตั้นหลัก10กับแมมสวนงามประราม8มีตัวจะต่อบอก อุ้ย ชอบเกมนี้เพราะอย่างนี้แล้ววะ จริงๆนะคือเกมนี้มันสะใจดีเว้ยผู้ชมถึงมันจะไม่แพงมากก็เถอะเอากูก็หลอกตัวเองว่ามันอะ <laughs> 4 หมุนลูกเว้ยสวนงามประราม8มีตัวจับ น่าจะแตกในสักรอบแบบพนม3 หมุนครับ มีเคกับใหม่มาไม่มีกระจายครับ หมุนท้ายไม่จ่ายตามสไตล์ PG ป่ะวะ จ่ายหมุนท้ายเสร็จด้วย ไม้ที่4คุณผู้ชมแล้วทำไมมันจ่ายถูกเหลือเกินวะทิศโอ้ เนี่ยมันจะมีบางเกมที่เป็นอย่างเงี้ยผู้ชมจะจ่ายก็ไม่จ่ายจะกักก็ไม่กักอะไรสักอย่างคือมันไม่เดินหน้าแล้วมันก็ไม่ถอยหลังก็คือมันเท่าเดิมสุดท้ายมันก็ล่อแดกเราจนหมด คือพฤติกรรมมันเหมือนแบบล่อซื้อเราไว้แล้วก็เหมือนแบบมันวางยาเราอะผู้ชมอยากให้เราไอ้มึงเพิ่ม bet สิมึงซื้ออีกไปต่ออีกสักไม้ไหมไม้นี้มันเหมือนจะจ่ายแล้วไปต่ออีกไปต่อคือมันให้ความหวังเราเอาง่ายมันให้ความหวังเราแล้วก็ มันทำให้เราอยากไปต่อมันทำให้เราอยากเล่นต่อถ้าเกมเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ ไปเกมอื่น มึงจะอยู่ทำมาพระบาทดาบพระแสงเลเซอร์อะไรไปเกมอื่นครับเสียเวลา ก็แค่นั้นแหละเอ้าผู้ชมครับเอาแค่พอหอมปากหอมคอพอได้หายคิดถึงแค่นั้นแหละนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับคงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับสักทีเถอะจ๊ะ <laughs> กูเลยอยากตอบ